ครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ค่ะ ในตอนนี้ซีอยู่ในโซน demo นะคะ ซึ่งสดๆจากที่หลังจากการเปิดตัวเลยทีเดียวนะคะ ห้องอยู่ติดกันเลยนะคะ ตัวที่ซีถืออยู่นี้นะคะ หน้าตาไม่มีความแตกต่างจาก iPad Air 2 เลย แต่มันคือ iPad Pro ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งอยู่ในขนาดของ 9.7 นิ้วค่ะ สเปคของตัวนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวก็คือสเปคมันใกล้เคียงกับตัว iPad Pro ตัวแรก แต่ว่ามีอัปเกรดมาใหม่ ๆ อยู่หลายอย่างอย่างเช่น อย่างแรกเลยก็คือ กล้องถ่ายรูปเขาว่ามันคือกล้องถ่ายรูปของ iPhone 6s อะซึ่งมันมีแฟลชอยู่ด้วยนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือว่า หน้าตาถึงแม้จะเหมือน iPad Air แต่ speaker ก็คือลำโพงเนี่ย มันก็คือเป็น iPad Pro อะมันก็จะมีลำโพงอยู่ทั้งหมด 4 จุดทั่วร่างกายเขานะคะ นอกเหนือจากนั้นการย้ายเสาอากาศก็ไม่ได้เป็นประเด็นหลักอะไรมากมาย แต่ความเป็น iPad Pro เนี่ย ทำให้ไม่สับสนกับ iPad Air ก็คือว่า เพราะขนาดมันเล็กลงแล้วใช่ไหม อุปกรณ์เสริมเขาค่ะ เขาก็จะมี Apple Pencil กับ ตัวคีย์บอร์ดของเขานะคะ ที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยเป็น iPad Pro ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็คือความแตกต่างเนี่ย มันเหนือกว่า iPad Air ตรงที่ว่าหน้าจอมันเนี่ย สีมันมีความชัดและเป๊ะกว่า iPad Air ประมาณ 25%หมายความว่าคนที่เอาไว้แบบใช้งานแบบ professional เนี่ยอยากจะถือที่มันเล็กลงและสามารถแบบสเก็ตนู่นสเก็ตนี่ภาพสีสดไหมใช่ไหมชัดไหม iPad Pro ก็อาจจะเป็นคำตอบของคุณในรุ่นนี้ค่ะก็รุ่นนี้แบบดีขึ้นมากอะเพราะรุ่นแรกที่ได้มาเนี่ยมันใหญ่แบบมหึมามากเลยทีเดียวดูไม่เหมาะกับการยกไปไหนมาไหนมากนัก แต่ว่าตัวเนี้ยไซส์กำลังดี
Let's say you're reading a book, right? You can see the book, there's a lot of white space, and obviously,
iPad Pro เวอร์ชัน 2 นี้นะคะเพิ่มนิดนึงมันจะมีฟีเจอร์ True Tone Display
white background. But then with the True Tone display, you can go in there
ซึ่ง iPad Pro ตัวเก่าก็ไม่มีนะ คะ
and you'll see
ตัวนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ ที่ตรวจจับ
here, if you turn the True Tone display off, just keep your eye on the background, you'll notice
อุณหภูมิแสง รอบๆตัวเราแล้วปรับสี จออัตโนมัติ เวลาเรากดเปิดอันนี้ปั๊บเนี่ย
that
ก็คือจอเรามัน จะสามารถวัด
suddenly it looks a lot more blue,
อุณหภูมิแสงรอบๆ ห้องเราได้
right?
ทำให้จอเนี่ย
This is actually what all devices today look like.
มันก็จะ ปรับเป็นสีโทนอุ่น โทน ร้อนโทนเย็นอะไร
The True Tone display uses advanced new sensors to
แบบนี้ ให้ ไม่ระคายเคืองตาหรือ
measure the intensity and the color temperature of this surrounding light, and then adjust the contents on the display to look more natural to what it would look like in this environment.
ว่าดูแลสบายตา มากยิ่งขึ้นค่ะ
So that if you're reading a book, for example, it feels even more comfortable, more natural, and adjusts to different environments that you take it to.